กลับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Snowbreak Containment Zone นะ ก็เราจะมาเริ่มบทที่ 8 EP ที่ 1 กันเลย ก็ก่อนคลิปก่อนหน้านี้ก็เล่นบทที่ 7 ไปแล้วเนาะ เราก็มาต่อกันที่บทที่ 8 เล่นให้ครบ ทุกบทเนี่ย มันไม่มีอะไรจะพูดละเริ่มเลย
と指揮してね。
โอ้ เปิดมาก็เอาเลยวะ
止められないなら
คลิปนี้ก็จะมาไวไปไวนะครับ
私に任せて。
ถ้าผมพูดเบาหรือว่ายังไงก็ต้องขอโทษทีด้วยนะ
どけ。目標の排除を確認。
พี่สาวผมนอนอยู่ข้างนอกอ่ะ ผมก็อยากพูดเสียงดังเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนดีเดี๋ยวก่อนดี
今行くから。
โอ้ยเอา เดี๋ยวก่อน
計量の条件を変えてみよう。
ไม่เคยเล่นตัวละคร
これで天秤を動かすことはできないな。これ。
มันหายตัวได้ด้วยว่ะเหี้ย
下がって、私が代わる。
เท่ อุ้ย มีกระตุกด้วยว่ะ กูปรับภาพแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ
我が怒りを思い知れ。
ก็ว่าอยู่ในคลิปก่อนมันดูกระตุกกระตุก
準備完了。
ว่าปรับภาพสูงนี่เอง
目標達成。指示を待つ。
กระสุนดูเยอะนะ แต่ไม่ได้เยอะอะไรเลยอะกระสุนอะ
予備は十分にある。
ถ้าคลิปนี้มันกระตุกมารอบก่อนก็ต้องขออภัยนะครับ มันก็ไม่แน่ รอบก่อน
どけ。
กระตุกแบบ ใครที่ดู
また出るだろうから、
EP 3
よく覚えておいて。
ตอนสุดท้ายอ่ะก็น่าจะรู้ว่ามันกระตุกขนาดไหนนะ กระตุกทั้งเสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้
雪の奥から声が聞こえてくる。
คลิปนี้จะมาไวไปไวหน่อยมั้งคิดว่านะ ไปด่านต่อไปแล้วกัน
今度はちゃんと指揮してね。
เอาละ
私一人で十分。
รอบนี้พอตัวละครที่ถือหน้าไม้มาด้วย เพื่อเพิ่มความมัน
残念。図星のようね。その勇気は褒めてあげる。
โอ้
焦らないで。
กระสุนหมด
すぐに。
เสียงปืน
止められないなら私に任せて。
目標達成。指示を待つ。
โอเค หมดยัง โอเค หมดแล้ว ไปต่อ ถ้าเสียงผมเบาต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากพูดดัง อะไร มาถึง
敵の増加を確認。目標の排除を確認。
โอ้ย ถ้ามีเงินต้องเปลี่ยนหูฟังแล้วมั้งเนี่ย
準備完了。役に立たない。補給は回収した。
อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
我が
私一人さあ、お逃げなさい。
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ นี่ เอฟเฟกต์อย่างโหดเลยครับ ไปต่อ ไปไหนอะ อ๋อ เจอละ โอ้โหมีกระตุก
目標達成。
มีกระตุก
ビューンってね。
มันแบบเดิมนะมึงที่
その勇気は褒めてあげる。
แบบ ของบทที่7ที่ EP ที่2อะ เสียงดีเลยอะ และดีเลยอย่างนึงด้วยนะอย่างเหี้ยด้วย
焦らないで。すぐに終わる。
คือภาพมันไม่ตรงกัน
止められないなら私に任せて。
ภาพไปก่อนเสียงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหี้ย
目標の排除を確認。
ไม่รู้เป็นเพราะ
また出るだろうから、
ผม
よく覚えておいて。役に立たない。
เล่นหนักไปหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะผมเล่นหนักไปก็ได้
問題ない。さあ、お逃げなさい。
โอเคจบแล้ว เกมนี้เท่าไหร่แล้ววะลืม
簡単すぎよ。
2หรือ3โอ้เกมที่2อ่ะ โอเคไปเกมถัดไปกันเลย
ちゃんと指揮してね。
โอเคมาละ
止められないなら私に任せて。
え、何？
我が怒りを思い知れ。
จริงจังจริงจัง
役に立たない。
อุ๊ย
目標達成。
เอาจริงควรจะเอาปืนระยะไกลมานะเพราะว่าตัวละครไม่มีปืนระยะไกล
指示を待つ。
เอาเป็นไรเฟิลจู่โจมก็ได้ เผื่อมันจำเป็น
補給は回収した。準備完了。
โยไอ้หนู
敵の増加を確認。どけ。
ยิงมั่วจัดเลย
気をつけてね、可愛い子ちゃん。
เฮ้ยเชี่ย
役に立たない。
เฮ้จบ ไปไหนต่อ หลัง อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ยไม่โดน โอ้โห ไม่ตายอีก เออ
私一人で十分。残念。図星のようね。
ถึงเวลาโชว์แล้ว เฮ้ย
舞う疾風。さあ、嵐が来るよ。
โดนอยู่โดนอยู่ คือตัวนี้ผมไม่ได้ปั้นมาโหดไง damage ก็เลยแบบไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ 1,300 ก็แรงอยู่อะเอาตรง ไปต่อ อ๋อ จบแล้ว
完了。
ผมขอถามหน่อยนะ
とっとと次も終わらせましょう。
มีใครดูถึงจุดๆนี้หรือเปล่า ขอถามหน่อยว่าทำไม คนที่เล่นเกมนี้นะ ว่า ทำไมตัวละครใหม่ๆอ่ะที่เข้ามาถึงเป็นภาษาอังกฤษ ทั้งชื่อ Logic Stick อะไรอ่ะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> เป็นเพราะอะไรนะ ถ้าใครตอบผมได้ก็ช่วยตอบทีแล้วกัน อ่ะ เป็นเกมสุดท้ายเลย <laughs> คือ
戦場か。
ถ้าคนที่ดู บทที่ 7 EP ที่
私だって勝てるとは限らないんだから。
3 นะ ภาพจำยังชัดเจน <laughs> ขอให้มันไม่บั๊กแล้วกันรอบนี้
この程度か。
โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยเหรอ เป็นเพราะอะไรวะ
私だって勝てるとは限らないんだから。人海戦術はとっくに時代遅れだ。お金は必要な人に渡しましょう。
ยิงยิงยิง ปาไปไหนอะ ไม่ใช่ อ๋อ ทางนี้
早くしてよね。残業したくないから。
หัวแตกโอ้ย
次の一撃は痛いぞ。
นักเลยหัวสิวะเออนั่นแหละ ภาคจำยังช้า
戦況をよく見ろ。迅速に後退するべきだった。
ใจ มันเป็นอย่างนี้ด้วยวะ บั๊กหรือว่ายังไง
さあ来い
เป็นทุกช็อตเลยนี่หว่าอู้ยเดี๋ยว
来い。命を懸けて挑むのか。
早くしてよね。残業したくないから。
ทำไมเจ็บอย่างนี้วะ
私だって勝てるとは限らないんだから。
อ๋อ ลืมไปอันนี้เป็นตัว ทดลองว่ะ
お金は必要な人に渡しましょう。
わあ、君たちの冬を温めてあげる。
โอ้มึงกระตุก อย่านะมึง
戦況をよく見ろ。迅速に後退する。この手で武器を取り、この手で終わらせる。
โอ้ย
客観的に見て
โอ้ย
本当に私が出るべきかな。
แบบเดิมนะมึง
これは絶望の温度だ。
ถ้าเป็นแบบเดิมก็ต้องจุดได้ เดี๋ยวนะ
これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？
ขอตั้งใจเล่นก่อนแป๊บนึง
うぜ。
โอ้โห
お疲れ。
นี่
みんな怪我はない？
จบเพอะกูขอร้องละ โอ้ยไม่จบอีก เปิดประตูทางเข้าโอเคได้
セキュリティガバガバじゃない？
เร็ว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  โอเคเปิดละ เฮ้ยบอสไฟ ก็เท่ละ
生き残ることに意味がある。集団でいるのはリスクを伴うものだよ。
แต่ก็คล้ายๆกันอะคำว่าบอสไฟอะ
これは絶望の温度だ。
ชี โอ้อีกคนนี้คนนี้ ไอตัวนี้มันน่าจะสู้ง่ายกว่าไอตัวที่แบบ สร้างบาเรีย
お金は必要な人に渡しましょう。
ฉีดรอบสอง
これは絶望の温度だ。
ฉีด ไป
あんたの弱点はもうバックアップまで取ってるよ。
ละ โอเคจบละแอคยืนแอคนี้ไง <laughs>
戦闘記録は忘れずに送ってね。
เฮ้ย คือตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เอาไม่ได้พูดอะไรเลย ช่างมันแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน
いいセンス。
ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย